あなたの心の奥眠
สามกล้าล่าวิญญาณ
る無数の記憶。さあ今この瞬間に扉が開く。ああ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 。はあとまぶた見開いていくつもトンネルをくぐってくよ。現れるそのイメージ、あなたの息が弾んでゆく。あああああ甘い甘い夢の向こう側、上がる上がる想いに心は脈打って止められない。
ตอนตัวบ่งบอกการใช้งาน
ไม่นึกเลยนะคะว่าน้ำจะกลายเป็นโคลนไปซะได้นะคะ
ตอนนี้พวกเรากำลังจัดการอยู่นะ คงถึงเวลาที่เราจะต้องกรองน้ำประปาแล้วล่ะ รู้ไหม สมัยนี้เนี่ย มันก็ไม่เลวแล้วล่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่รู้ว่าต้องตัดสินใจยังไงต่อดีนะ
ได้ยินว่าบ่อน้ำแห้งหมดแล้วเหรอครับ
อรุณสวัสดิ์จ้าทาโร่คุง คงเป็นแบบนั้นแหละ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คงเป็นเพราะความเปลี่ยนแปลงในภูเขาคาเมอิวะนะจ๊ะ
อ๋อ หมายถึงเขื่อนนั่นน่ะเหรอครับ
มันคงจะไปเปลี่ยนทางน้ำใต้ดินเข้าน่ะ แย่จริงๆเลยนะฉันน่ะ น้ำน่ะถือเป็นชีวิตของโรงเหล้าแท้ๆเลยอ่ะ
คุณเค
ค่ะ
รบกวนสักครู่สิ
คือผมรับหน้าที่มาจากสำนักงานความสัมพันธ์ท้องถิ่น ให้มาที่เมืองนี้นะครับ ผมซูซูกิครับ
เขาว่าจะมาสัมภาษณ์อยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะ
ดิฉันยาคุชิค่ะ ดิฉันรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลโรงกลั่นเหล้าที่นี่นะคะ
เอ๋ ผู้ดูแลโรงกลั่นเหรอครับ งั้นก็เป็นหัวหน้าสินะครับ อะแหม ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนเลยนะครับ ว่าหัวหน้าจะยังสาวสวยขนาดนี้นะครับ
ไม่หรอกค่ะดิฉันยังไม่เก่งขนาดนั้น ฉันแค่ศึกษามาจากคุณปู่ที่เคยเป็นหัวหน้ามาก่อนนะคะ หลังจากเรียนจบม.ต้นแล้วน่ะ
ตอนนี้คุณปู่เธอสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วแต่ท่านรู้ถึงความสามารถของเธอ
ฮะ
เลยฝึกฝนอย่างเข้มงวดนะครับ
โอ้อย่างนั้นเหรอครับเนี่ย
ครับ
<laughs> ไม่หรอกค่ะ
ฮะ ทาโร่สายแล้วนะ
อ๋ออืม ไปก่อนนะครับ
เอ๊ะท่าทางเขาคงจะดูแลงานต่อสินะครับ
เรื่องนั้นต้องให้เขาตัดสินใจเองครับ
อืม
เอา ไง
นายถูกพวกรุ่นพี่อัดอีกหรือเปล่า
ฮะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ
นายน่ะไม่น่าจะเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้นะ
เชื่อนะ ว่าฉันไม่อยากจุ้นเหมือนกันนะ
เมื่อปีก่อนฉันเข้าชมรมถ่ายภาพแต่ว่าฉันก็ลาออกทันที เพราะมีรุ่นพี่คนหนึ่งสูบบุหรี่ในห้องมืด
นายบอกอาจารย์อย่างนั้นแล้วสิ
เปล่าแต่ว่า พวกรุ่นพี่คิดว่าฉันบอก
มันเริ่มขึ้นจากตรงนั้นสินะ มิจิโอน่ะเป็นแนวโดนแกล้งง่ายอะนะ
นาคาจิมะตอนที่อยู่โตเกียวนายเคยถูกแกล้งไหมอะ
ฮะ เฮ้
เฮ้ยพวกแกน่ะ มานี่หน่อยดิ
เฮ้ยอีกแล้ว
เฮ้ย
อ๋อ
มีอะไรเหรอ มาซายุกิน่ะ ฮะ มาโคโตะ
รุ่นพี่แกล้งเด็กอีกแล้วเหรอ
ทำไมถึงยิ้มแบบนั้นฟะเหม็นหน้าสมัดญาติ
อยากจะโดนอีกหรือไงเจ้าบ้านี่
เราอาจจะยกโทษให้ ถ้าแกเอาเงินมาให้ฮะ
Weapon Select เฮ้
ฮะ เฮ้ยเล่นอะไรของแกเนี่ยเจ้าบ้าเอ้ย
มาโคโตะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ้านั่นมันโอกามินี่
มันน่ะหมาบ้าอย่าไปยุ่งดีกว่าโธ่
อ๋อ
เฮ้ ก็นะ มันคงไม่มายุ่งกับเราอีกพักใหญ่เลยล่ะ
ถ้าเป็นงั้นก็ดี
มาซายุกิ นายใช้อาวุธแบบในเกมไม่ได้หรอกเหรอ
อ๋อ
อยู่ในเรียวเบอร์แล้วคงใช้ไม่ได้หรอกนะ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องเกมที่เล่นน่ะ อ๋อล้อเล่นที่จริงพูดถึงการออกจากร่างอ่ะ
ออกจากร่างเหรออ๋อ
ทาโร่
เจ้าตัวที่ร้านปาจิงโกะนั่นคงไม่กลับมาแล้วนะ
พูดถึงผีกันเหรอเนี่ย
คงไม่กลับมาหรอกนะ
ฮะ
ปิ้ว
ฉันคง ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วสินะ แต่ว่า ฉันแค้นหมอนั่น จะถึงกับกลายร่างเลยเหรอ
เราเคยคุยกันไปแล้วใช่ไหมครับว่าแหล่งกำเนิดของความกลัวและความเกลียดมาจากสมองส่วนเดียวกันนะครับ
อมิกดาลา
โคโมริคุงคงสามารถเอาชนะความกลัวได้ แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อ11 ปีก่อนไม่สามารถลบล้างได้โดยง่าย
ผมน่ะได้แต่เกลียดคนร้าย ถึงเขาจะตายไปแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่า
อ๋อ ขอโทษนะคือมันเป็นนิสัยของหมอเอง เขาว่าจะลดอาการกลัวได้หากว่าไปเคาะตรงตำแหน่งอย่างเช่น ตรงหน้าผากหรือว่าใต้คางนะครับ
ไม่ใช่ EMDR เหรอครับ
TFT Thought Field Therapy นะครับ มันคล้ายกับวิธีการกดจุด ตามตำราแพทย์จีนแผนโบราณ แต่โรเจอร์เจคาลาฮันชาวอเมริกันได้ให้ความเห็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เขากล่าวว่าแก่นแท้ของความกลัวในเชิงจิตวิทยาไม่ได้อยู่ที่อะมิกดาลาแต่อยู่ที่บริเวณด้านนอกของสมองเหมือนกับฟิลล่ะครับ การใช้ TFT รักษามีผลหลากหลายตามแต่เคสแต่ผลส่วนใหญ่จะได้ผลในเวลาสั้นๆ คาลาฮันจึงไม่เชื่อว่าความกลัวอยู่ในสมองแต่เกิดจากสิ่งที่ตามองเห็นได้นะครับ มันเป็นโครงสร้างไร้รูปที่เพิ่มความกลัวทางจิตวิทยาในกรณีของโคโมริคุง ดูเหมือนว่าจะมีการสร้างสัญลักษณ์ความกลัวและถูกเร่งเร้า โดยมีสถานการณ์และสถานที่เกิดเหตุเป็นตัวแปรด้วยนะครับ
อืม
<laughs> นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษรูเพิร์ตเชลเดรกนั้น เขาได้กล่าวเอาไว้ว่า เหมือนกับภาพจากสถานีโทรทัศน์ที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากตัวของทีวีเอง ความทรงจำก็ย่อมไม่อยู่ในสมองครับ
เฮ้
ถึงเรื่องนี้จะขัดแย้งกับความเชื่อของผมเอง แต่ว่าก็ยังมีคนที่เห็นด้วยอยู่นะครับ
คุณหมอฮิราตะเอง ก็เจอเรื่องน่ากลัวเหมือนกันเหรอครับ
ฮะ
ทำไมถึงมารอฉันอยู่นี่ล่ะ
แหม มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ แต่ถ้าฉันกลับบ้านเร็วฉันก็ได้แต่เล่นเกมเท่านั้นนั่นแหละ
หืม
ตอนพูดถึงเรื่องประสบการณ์ถอดร่างกันน่ะหน้ามิจิโอะเนี่ยนะซีดไปเลยนะต้องกลัวอยู่แล้วล่ะนะใช่ไหมะ
เออเราไม่น่าพูดเรื่องนี้ให้คนอื่นๆฟังง่ายๆเลยนะ
ก็คงงั้นน่ะ แต่ฉันว่ามิจิโอะเนี่ยเป็นคนดีก็เลยยอมบอกเนี่ยหมอนั่นน่ะบอกเรื่องเกี่ยวกับเมืองนี้ตั้งเยอะเลยล่ะ
อืม
ทาโร่ นายยังกลุ้มใจเรื่องที่เปลี่ยนร่างอยู่เลยสิ
ฉันดูกลุ้มมากเลยเหรอ อืม
โอ้ยอยากให้มีคนมาช่วยอธิบายจังเลยแฮะเรื่องโลกต้องห้ามเนี่ย หรือจะแวะไปศาลเจ้าคาเมอิวะดี
เออ เออเออ
ฮะ กลัวอะไรอยู่อ่ะ มีเรื่องกับลุงนักบวชนั่นหรือไงกันน่ะ
เออเอ๊ะ เออไม่หรอกไม่มีไม่มีก็นั่นสินะ เขาน่าจะรู้ดีนะ
โอ้ยโอ้ยทำไมบันไดมันชันชัน
ขอโทษนะคร
ขอโทษครัั
บ
บ
เอ้ย พวกเธอเนี่ยนะ ฉันน่ะเป็นนักบวชก็จริงแต่ไม่ได้เป็นหมอผีหรอกนะ ไม่ใช่คุณยายบ้านโอกามิสั้นหน่อย
ไม่น่ามาเลยแฮะ
อืม
ก่อนจะมาสืบทอดศาลเจ้านะฉันเคยเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่โตไดด้านมนุษยวิทยา เพราะงั้นฉันจะคุ้นกับงานวิจัยอยู่ พอสมควรละ แต่ว่าประสบการณ์ออกจากร่างเนี่ยฉันเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่หรอกนะ
เอองั้นเรื่องของโลกต้องห้ามคิดว่ามันใช่สวรรค์หรือว่านรกหรือเปล่าล่ะครับ
ทางวิชาการเขามักใช้คำว่าโลกหลังความตายกันนะ มันจะเป็นโลกที่คู่ขนานกับโลกกายภาพที่เราเรียกว่าโลกปกตินั่นล่ะ ฉันคิดว่าพวกเธอน่าจะเข้าใจว่ามันเป็นโลกที่สิ่งมีชีวิตเข้าไม่ถึงว่าง่ายๆก็เป็นโลกที่เราไม่ค่อยเข้าใจกันมากนัก
อ๋อฮะ
ฮะ อุ้ย ดุดุ เขาโกรธใครมาเหรอ
เออเออเออ ตัวอย่างก็ภูเขาคาเมอิวะที่อยู่ด้านหลังศาลเจ้านี้ก็เคยถูกเรียกว่าโลกต้องห้ามเหมือนกัน มันเป็นโลกของเทพเจ้าที่มนุษย์ไม่อาจแตะต้องได้
อืม
แต่ก็นะ ทุกวันนี้ก็มีโรงงานไบโออะไรนั่นน่ะอยู่บนภูเขาแล้ว ไม่มีอะไรลึกลับแล้วล่ะนะ
จริงสิ บ่อน้ำของเราแห้งขอดเลยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะ โรงงานนั้นก็ได้นะครับ
พูดจริงเด้
เออมันก็เป็นไปได้อยู่นะ เพราะยังไง ทุกครั้งที่มนุษย์จะสร้างความศิวิไลได้เนี่ยก็มีแต่ต้องทำลายธรรมชาติละ
อ๋อเหมือนเรื่องโลกร้อนใช่ไหมครับ ก็จริงอะนะ พวกเราน่ะอยู่โดยไม่ใช้น้ำมันไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก่อนสิ
ฮะ
อุณหภูมิเปลี่ยนไปทั่วโลกจริง แต่ว่านะ ทางวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วว่าที่คาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นน่ะไม่ได้มีผลมาจากการเผาผลาญน้ำมันโดยตรงหรอกนะ
เอ๊ะ จริงเหรอครับ
เพราะคนที่พูดแบบนั้นก็คือกลุ่มคนที่สนับสนุนพลังงานนิวเคลียร์
พลังงานนิวเคลียร์
มันไม่ก่อให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์หรอกนะ
แต่ให้อย่างอื่นแทนแล้วสิ แปลว่ามนุษย์ไม่ต้องรับผิดชอบสินะ ฮะฟังดูพิลึกเป็นบ้าเลย
ใช่แล้ว ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการปรับตัวด้วย เกี่ยวกับแนวคิดของคำว่าธรรมชาติ ที่แต่ละคนคิดก็แค่ภูเขารอบๆตัวไม่ใช่ป่าใหญ่ที่ไม่มีใครเคยสัมผัส อย่างโตเกียวเองอะก็จะมีคนอยู่ก็เป็นแค่ป่าละเมาะนะ แต่สิ่งแวดล้อมที่นั่นก็โดนเปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อมนุษย์ทำกินบนพื้นที่ และปล่อยสิ่งปฏิกูล ระบบนิเวศของธรรมชาติรวมถึงแมลงกับสัตว์เอง ก็ถูกเปลี่ยนแปลงซะแล้วล่ะ
เออ เออไงก็คือว่า แล้วเราจะมาอีกนะ เออ
หืม
อ๋อ
ฮะ
อืม
โอ้โหยเฮ้ยทำไมหน้าแดงขนาดนั้นเล่าทาโร่คุง
อืม
เขินเหรอ เฮ้ยนี่
เออเออ
แน่ไอตัวแสบเอ้ยนั่นน่ะเด็กประถมนะเฟ้ย
เออ เออ ไม่ใช่นะไม่ใช่อ่ะ
นี่นี่ คิดอะไรอยู่ทาโร่คุง
โอ้
กลับมาแล้วเหรอ เข้ามาสิจ๊ะ ถึงเธอจะเข้าโรงกลั่นไม่ได้ แต่ถ้าห้องนี้เนี่ย ไม่เป็นไรหรอก
ยอดเลย
ฉันน่ะชอบดูตอนที่ยีสต์ กำลังแตกตัวมากเลยแหละ ถึงเราจะมองไม่เห็น แต่เราก็สัมผัสได้ถึงพลังของชีวิตเล็กๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะจ๊ะ
มันออกจะแปลกๆที่คิดถึงมันนะครับ
แล้วเธอคิดไปแบบไหนล่ะจ๊ะ
มีสิ่งมีชีวิตมากมายที่เกิดขึ้นบนโลกกายภาพแห่งเนี้ย
หืม
ในขณะเดียวกันก็มี ชีวิตอื่นอีกมากมายจบลง
ทาโร่คุงเนี่ยอาจจะไม่ได้สืบทอดโรงเหล้าสินะ
ทำไมล่ะครับ
อืม ไม่หรอกมันก็แค่แวบเข้ามาในหัวเนี่ย
จากเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น ทำให้มีการร้องขอความช่วยเหลือจากทั่วโลก และภาวะอากาศแปรปรวนยังเกิดขึ้นทั่วโลก เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นทางตะวันตกของอเมริกาซึ่ง
ครับอืม อืม
อ๋อ <laughs> แอบจิบสาเกชมจันทร์สักหน่อย เออ
1 2 3 4 1 2 3 4 ชะ
คุณนี่เอง
เอออ๋อเอามาให้ฉันเหรอ
อ๋ออ๋อ คุณอะเร่ร่อนไปทุกภูเขาในญี่ปุ่นใช่หรือเปล่า
อ๋อก็ใช่นะ ถึงฉันจะเกิดในเมืองท่าที่จิบาก็เถอะ
อ้าวอะไรกันก็แค่คนจรจัดนี่นะ
เออเสียมารยาทจริง ฉันอยากให้เรียกว่านักเดินทางมากกว่านะ มานั่งข้างกองไฟสิ อากาศตอนกลางคืนมันเย็นนะ
ครับเออ
หืม มาสิ ส่งมา
อ่า
<laughs> อะไรกัน ถ้าทำแบบนี้ได้ก็รีบบอกหน่อยสิว่าโลกต้องห้ามเป็นแบบนี้ แล้วพ่อ เคยทำบ้างไหมนะ
ฉันไม่ได้อยู่บนภูเขานี้คนเดียวหรอกนะ
เอ๊ะจริงเหรอครับ
คนหนึ่งเป็นแบบฉัน ส่วนอีกคนไม่ใช่ น่าเสียดายที่พวกเขาต้องรู้กันไม่ว่าจะบนเขาหรือในเมือง หรือแม้แต่พื้นที่นี้กำลังจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ตาม
จะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอครับ
ไม่รู้สิ แกเป็นนักบวชชินโตนี่เล่าประวัติที่นี่ให้ฟังหน่อยสิ
มันก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษแล้วนะครับ มันก็เหมือนกับหมู่บ้านเชิงเขาในญี่ปุ่นล่ะครับ
หาน้ำมันทาโร่เหรอ อะไรเนี่ย อยู่ๆก็แปลงร่างซะงั้น คงไม่ใช่เพราะกลัวอีกนะ
นี่เอจิ นักบวชนั่นทำพิธีให้แล้วนี่ ไม่เป็นไรแล้วล่ะนะ นายไม่โดนสาปแล้ว
ก็ดี หมอนั่นตัดผมฉันนะ นี่อย่าล้อเล่นสิโอ้โธ่
ฮะ เจ้าหมอนี่ เห็นเราด้วยแฮะ งั้นก็ต้อง โย่
เป็นอะไรนะเอจัง ไม่มีอะไรสักหน่อยอ่ะ เอจังเอจัง ฮะ เอจังเป็นอะไรไหมเอจัง
<laughs> จะกลัวขนาดนั้นเนี่ย <laughs> ฉันไม่เกี่ยวด้วยนะเออ
夜の隙間、約束の鐘、月明かりに滴る花びらにキスを。不思議の国、いざなうその鍵、握ったままで少女は大人になれない。怖がることなど何もない。あなたは決して一人じゃないの。Call my name, dear my friend すぐそばに行くわ。どこにいたってつながっている。Call my name, call my name すぐ抱いてあげる。腕の中で眠ってもう泣かないで。
ถ้ายกตัวอย่างบริเวณที่มีแม่น้ำไหลผ่านและมีพื้นดินอุดมสมบูรณ์ ที่แห่งนั้นจะเหมาะสมให้มนุษย์อยู่อาศัย หลักการของตัวบ่งบอกการใช้งานเกี่ยวกับการค้นพบสิ่งแวดล้อม อย่างสมบูรณ์โดยสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกนึกคิด ถ้าเช่นนั้นการบ่งบอกของโลกตอนนี้เสนออะไรอยู่